อันนี้ข้าวแช่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ
ปีแล้วก็กินเจ้านี้มั้ง
เจ้าเดียวเนี่ยอร่อยสุด
น่าทานมากเลยค่ะ
ยอกับมะตูมค่ะ ลูกยอกับมะตูมเหรอ ใจไม่ลงเลยอ่ะ
น้ำสมุนไพรนะคะ
ทำมา10 ปีจะเป็น
น้ำ ฟิวชั่น
ปกติจะเป็นน้ำลูกยอเฉย
สบายดีหรือ
อ๋อ